โอเค พี่ตัดแล้วนะคะ พี่พยายามตัดค่อยๆนะคะ น้องอย่าเพิ่งดูในกล้องนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปกันทีหลังเนาะ นิดนึงค่ะ เจ็บไหม
นิดนึง
อ่ะ นั่งพิงไปเลยจ้า มันมีหนองด้วยอ่ะ
อืมค่ะ
นิดนึงนะคะ
อืม
นิดนึงนะคะ
ลึกมากเลย
โอเค เสร็จแล้วค่ะ ยัง ยังไม่ ยังไม่ได้สุดโคนนะคะเนี่ย เอาออกเฉพาะไอ้ตรงที่เจ็บเฉยๆค่ะ นี่เลย
โอ้โห
บางคนไม่เห็นถุงมือ บางคนบอกว่าไม่ใส่ถุงมือ ถุงมือใส เขาบอกว่าไม่ใส่ถุงมือ ต้องโชว์ให้ดูก่อน
อื
นี่ค่ะ
ม
นิดเดียวก็ปวดได้นะคะ
เจ็บมากค่ะ
ก่อนหน้านั้นมันปวดตุ๊บๆใช่ไหมคะ อันนี้ลงหรือยัง
ดีขึ้นเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ
ค่ะ